สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับสมาชิกในกลุ่มก่อนนะคะ ดิฉันประกิตยาพรหมดวงค่ะ
กับผมเศรษฐวุฒิพุ่มรักชาติครับ
ดิฉันรติวรรณมีทองค่ะ
ดิฉันพัชราพรหนูทองค่ะ
พวกเรากำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2โรงเรียนพรหมคีรีพิทยาคมค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักกับอุปกรณ์ในการทดลองก่อนนะคะ อันดับแรกนะคะ ลูกโป่งค่ะ
อันดับที่2กรรไกรนะครับ
3กระดาษทิชชู่ค่ะ
และมีขั้นตอนการทดลองดังนี้ค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะตัดกระดาษทิชชู่เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
ที่2นะคะนำลูกโป่งที่เป่าไว้แล้วนะคะ มาถูกับเส้นผมค่ะ แล้วก็ลูกโป่งนำกลับมาใกล้กับกระดาษทิชชู่ค่ะ
จากการทดลองนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อนำลูกโป่งมาถูกับเส้นผมแล้วจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางประจุไฟฟ้าทำให้เกิดแรงดึงดูดระหว่างประจุบนกระดาษทิชชู่นะครับ เป็นเหตุให้กระดาษทิชชู่ที่มีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้า เกิดแรงดึงดูดประจุชนิดตรงข้ามกัน เมื่อนำลูกโป่งเข้ามาใกล้ก็จะทำให้กระดาษทิชชู่ลอยมาติดบนลูกโป่งนะครับ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการทดลองเพียงแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ